เอ้าแม่ ฮัลโหลค่ะแม่
ตอง แม่มีเรื่องอยากจะบอกนะ เรื่องบ้านที่ต่างจังหวัดอะ ได้เงินเวนคืนมาแล้วนะ
เอ้าเหรอคะแม่แล้วแม่ได้เงินเท่าไหร่ล่ะคะ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าแม่มีเรื่องจะบอกว่าบ้านในเมืองอะ แม่ยกให้เจมส์กับข้าวฟ่างคนละหลังนะ ส่วนตองอะ แม่ให้100,000ไว้ช่วยน้องๆตกแต่งบ้านนะ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะแม่
ตอง อย่าคิดมากนะ ลูกสาวที่แต่งงานออกไปแล้วอ่ะ แม่ก็ไม่อยากให้มาแย่งอะไรกับน้องๆอีก ยังไงอ่ะแม่ก็เป็นห่วงลูกๆทุกคนนะ
ค่ะ ตองเข้าใจค่ะแม่
ขอบใจมากลูก จ้ะ
ไม่เป็นไรหรอกตอง ยังไงเนี่ย เราก็ทำเพื่อให้น้องเรามีอนาคตที่ดี อย่าไปคิดอะไรมากเลย
พี่ตอง พวกเรามาแล้วนะ
เอ้า เจมส์ข้าวฟ่างนี่มากันได้ยังไงเนี่ย มาเหนื่อยๆเข้าบ้านก่อนไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับ จริงๆวันนี้ที่พวกเรามาเนี่ย ตั้งใจจะมาคุยกับพี่นะ
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่ามากันถึงที่นี่เลย
บ้านที่ต่างจังหวัดได้เงินเวนคืนแล้วนะพี่ แล้วก็ได้บ้านมาสองหลัง
เรื่องนี้เหรอ พี่รู้เรื่องนี้แล้วแหละแม่เขาบอกพี่แล้ว
แล้วทำไมพี่ดูไม่ค่อยดีใจเลยล่ะ
พี่จะไม่ดีใจได้ยังไงล่ะน้องพี่ทั้งสองคนได้บ้านทั้งสองหลังนะ พี่ดีใจกับพวกแกด้วยจริงๆ
ว่าแต่ นี่แม่เขาให้อะไรพี่บ้างเหรอ
แม่เขาให้เงินพี่100,000อะ แล้วก็ให้พี่เก็บเอาไว้ให้ตกแต่งบ้านพวกแก
เงินแสนนั้นมันเอาไว้ตกแต่งบ้านพวกเราไม่ใช่เหรอ นี่ผมไม่ได้ถามถึงเรื่องนั้น ผมถามว่าแม่เขาให้อะไรพี่มาบ้าง
แม่เขาบอกว่า ลูกสาวที่แต่งงานออกไปแล้วอ่ะ เขาไม่อยากให้มาแย่งอะไรกับน้อง
แต่เงินแค่100,000 บาท ตกแต่งบ้านสองหลังไม่พอหรอกนะพี่
ๆหรอ แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ จริงๆพี่ก็อยากช่วยพวกแกนะ แต่พวกแกก็รู้ฐานะพี่อยู่แล้วนี่ ปีปีหนึ่งพี่กับสามีพี่อ่ะ ทำงานกันมาก็ได้เงินไม่กี่บาทหรอก
พี่ตอง อันนี้เงิน200,000ผมใส่ไว้ให้พี่เอาไปตกแต่งบ้านนะ
ไม่เป็นไรหรอก บ้านเก่าๆพี่หลังเนี้ยพี่ก็อยู่ได้ไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มแล้ว
พี่ตอง พี่เจนไม่ได้หมายถึงบ้านหลังนี้ แต่หมายถึงบ้านในเมืองที่เราเพิ่งได้มาสองหลังไง
อันนี้โฉนดที่ดินครับ พี่รับไว้เถอะนะ
ไม่เป็นไรหรอก แม่ยิ่งบอกพี่อยู่ว่าไม่ให้แย่งบ้านจากพวกแก
พี่ตอง แม่เขาให้บ้านพวกเราแล้วนะ แล้วพวกเราจะเอาไปให้ใครเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของพวกเรานะ
ไม่ได้อะ พี่รับจากพวกแกไม่ได้หรอกนะ
พี่ตอง รับไว้เถอะนะ ที่ผ่านมา แม่เลี้ยงพี่แบบอดอยาก งานบ้านทุกอย่างพี่ก็ทำหมด อีกอย่างหนึ่ง พี่ต้องยอมออกจากโรงเรียนกลางคัน เพื่อออกไปหางานทำส่งเงินให้ที่บ้านอีก
พี่ตอง ตอนนี้ครอบครัวเราอ่ะ มีฐานะขึ้นมาแล้วนะ พี่ไม่ต้องทำตัวลำบากอีกต่อไปแล้ว ผมเนี่ยเชื่อพี่มาตลอด ครั้งเนี้ยพี่ก็เชื่อฟังผมบ้างนะ พี่รับไว้เถอะนะ
พี่รับไว้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพวกแกสองคนไปคุยกับแม่ คุยกับแม่ดีๆนะ
เรื่องนั้นพี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เดี๋ยวผมกลับไปคุยกับแม่เอง
ใช่ค่ะพี่ตอง รับไว้เถอะนะ พวกเราตั้งใจให้จริงๆ
ขอบใจพวกแกมากเลยนะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยววันนี้เนี่ย พี่ทำกับข้าวให้พวกแกกินเองดีไหม
ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยทำนะ
ไป วางเลย
พี่ตอง เดี๋ยวฟางช่วยหั่นผักนะ
ไม่ต้องเลยมีดของพี่มันคมจะตายไปเดี๋ยวก็บาดมือเอาอีก
งั้นเดี๋ยวผมไปล้างจานเก่าที่กองอยู่ตรงนั้นแล้วกันนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง แหมพวกแกเนี่ยมาบ้านพี่ทีไรอยู่เฉยๆเป็นบ้างไหมเนี่ย
ตอง พวกเราสองคนเนี่ยคิดกันมาดีแล้วนะ หลังจากเนี่ยให้พวกเราตอบแทนพี่บ้างนะ
ใช่ค่ะพี่ตอง ถ้าไม่มีพี่ตองดูแลพวกเราตั้งแต่เด็กๆ ถ้าพี่ไม่เสียสละให้พวกเรา พวกเราก็ไม่มีวันนี้หรอกค่ะ
พวกแกอย่าพูดแบบนั้นสิ ที่ผ่านมาที่พี่ทำทั้งหมดที่พี่ดูแลพวกแกเนี่ย ก็เพราะว่าพี่รักพวกแกนะ พี่ไม่เคยคาดหวังอะไรอยู่แล้ว
แต่มันจะเหนื่อยเกินไปนะพี่ พี่ต้องออกจากโรงเรียน ทั้งๆที่พี่ก็อยากเรียนต่อ
พี่อยากเรียนต่อก็จริงนะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะพวกแกก็รู้ว่าที่บ้านเราลำบากขนาดไหน ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ออกจากโรงเรียน ไม่ไปหางานทำส่งเงินมาที่บ้านน่ะ พวกแกก็คงไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนกัน
พี่ตอง พี่ตองเคยโกรธไหมอะ ที่แม่เหมือนจะลำเอียงเลยอะ แม่ไม่ให้ค่าพี่แบบที่ควรจะเป็นอะ
จริงๆอ่ะ พี่ก็เคยเสียใจนะ แต่ว่าพอพี่คิดถึงหน้าพวกแกอะ พี่ก็หายเลย แล้วพี่ก็ไม่เคยคิดที่จะโกรธแม่เขาหรอก เพราะว่าพี่อยากจะให้ครอบครัวเราอ่ะรักกันเหมือนเดิมมากกว่า
งั้น หลังจากนี้พี่ไม่ต้องแบกอะไรไว้คนเดียวอีกแล้วนะ ให้พวกเราเนี่ยดูแลพี่บ้างนะ
ใช่ค่ะ บ้านใหม่เนี่ยจะไม่ใช่บ้านของพวกเรา แต่จะเป็นบ้านของพี่ และที่สำคัญตอนเนี้ยจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของพี่ตองนะ
พวกแกเนี่ยนะ ทำให้พี่ต้องใจอ่อนทุกรอบเลย
งั้นวันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน และเป็นวันเริ่มต้นใหม่ของครอบครัวเราเนาะ
ใช่เลยวันเนี้ยเราจะได้กินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้อง แล้วที่สำคัญเป็นการแสดงความยินดีกับบ้านใหม่ของพี่ตองด้วย
งั้นก็ดีเลย งั้นเดี๋ยวพี่เนี่ยจะได้ทำผัดผักแล้วก็ทำแกงจืดสูตรที่แม่เคยทำให้พวกแกกิน จะได้รู้สึกเหมือนกับว่าเราเคยอยู่บ้านด้วยกันเหมือนเมื่อก่อน ดีไหม ทุกคนคะ ตองโชคดีนะคะ ที่ตองมีน้องที่เขารัก แล้วก็คอย support ตองตลอด เราทุกคนล่ะคะ ทุกคนเคยมีคนรอบตัวที่เป็นคนที่ดีแล้วก็ support ทุกคนแบบนี้หรือเปล่า ยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังได้นะคะ มาช่วยพี่ทำเลยอ่ะ เดี๋ยวอันนี้เด็ดนะปอกเปลือกออก บ้านที่แท้จริงไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่คือที่ที่มีคนเห็นค่าของเรา และพร้อมจะโอบกอดเรา แม้วันที่เราถูกมองข้าม